สวัสดีทุกคน โอ้ย มาให้ดูนี่ อันนี้เขื่อนคีรีธาร ทางผ่าน ทางผ่านที่จะไป อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วอ่ะโอ้แล้วมาเจอมุม เขา จอดตกปลากันหน่อยโคตรเจ๋งอ่ะ อ้าวแล้ว เอ้ยเมื่อกี้เราออกมาจากอุทยานอ่าเขาคิชกูฏเอ่อเลาะซ้ายมาเลยหน่อยเดียวอ่ะจะเจอ <coughs> วัดพลวง วัดพลวงที่เขา ขึ้นไปรอยพุทธบาทกันเนี่ย แล้วก็อยู่ใกล้กับไอ้ตรงอุทยานเราก็อยู่ใกล้กับวัดกระทิงขึ้นได้สองที่นะ ขึ้น ขึ้นไป รอยพุทธบาทอ่ะ เออเจ๋ง หมาไล่อ่ะ น่าตกปลาเออสวยอ่ะเขื่อน เขื่อนมีเสน่ห์หมดเลยนะ นึกถึงพวกเขาแหลม ที่เคยไปนั้นก็สวย เขื่อนศรีนครินทร์ยังไม่เคย เนี่ยเดี๋ยว เดือนหน้าอยากจะไป เขาสกอ่ะเขื่อนราชประภามั้งอันนั้นน่าจะเจ๋ง เนอะ ดีอ่ะ เออเขื่อนนี้ ไม่มี ไม่มีที่ให้แวะริมๆเท่าไหร่อ่ะเลยไม่รู้จะหาที่แวะให้แต่ ไม่มีเลย น้อย มันจะมีทางเลาะริมในอยู่ แต่เขาปิดซ่อมไง นี่เขาปิดทำทาง มอไซค์ผ่านได้อยู่ โคตรชิวอ่ะ ดำอีกมั้งเนี่ยเที่ยงพอดีเลย โอ้โห โคตรดีอ่ะ เห็นอะไรดีไปหมดอ่ะ ไม่เคยเจอไง ไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยโอ้สวยสวย เลยจุดชมวิวเมื่อกี้มาหน่อยมีร้านข้าวนะ ซ้ายมือ ตามสั่งก๋วยเตี๋ยว เห็นข้างหลัง เราจะไปน้ำตกอ่ะ มืดตึ๊บเลย นี่ขับไม่ค่อยแข็งอยู่
แกงอะไรรวมนะ กะเพรารวม เอารวมธรรมดา เอารวมธรรมดาก๋วยเตี๋ยวพิเศษ
มืดมาก อืม โอเคเดี๋ยวให้ดูที นี่นะร้านตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว มีส้มตำด้วยไก่ย่าง มีร้านชำ มีพี่ร้านน้ำตรงนี้ เยอะโหแล้วดูฝน เออ แล้วตรงนี้มีลานกางเต็นท์ชื่อ Camping Story ไม่รู้เป็นไง ลองไปดูในเพจกันเอาแล้วกัน โอ้โห วิ่งเข้าหาฝน กำลังวิ่ง หนีฝน ถึงแล้วทุกคน อยากให้ดู วิวเนอะ เจ้าหน้าที่บอกว่า โซนนี้ปกติอะกางได้ นี่ทางที่เราขึ้นมา ขึ้นมาใช่ไหม อ่าจ่ายค่าบริการอะไรเนี่ยตรงนี้หมดเลย ถ้าจะกางเต็นท์ถ้าจะ เข้าน้ำตก ด้านบนเนี่ย ด้านบนจะเป็น ลานที่จอดฮอ เข้ามา นี่เลย ตรงนี้เจ้าที่บอกว่าจริงๆอะกางได้นะ แต่ เมื่อวานเมื่อวันก่อนมั้งเออช้าง นี่เขาผ่าน เขาผ่านเขาผ่านมาจากทางเนี้ย ตรงป้ายสีขาวๆเนี่ยตึ๊ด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  แล้วเจ้าหน้าที่พบเจอไง เจ้าหน้าที่ก็เลยผลักดันให้ให้เขา ลงไปทางด้านนี้แทน อืมเขาก็เลยบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า โซนนี้เลย เนี่ยโซนเนี้ย เลยยังไม่แนะนำอืม แต่มีเจ้าที่นอนอยู่ตรงจุดนี้นะหนึ่งคนหนึ่งท่าน ตรงนี้ร่มดี แต่ก็ด้วยวิว <coughs> อยากเจอช้างเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปน้ำตกกัน อืมเจ้าที่น่ารัก โอ้ยร้อนร้อนร้อนแดด ผ่านฝนจุกๆมาตรงนี้ไม่ตกเลย เออดีฮะ อ่าเข้ามาแล้วนี่ <coughs> ทางเข้าไปน้ำตกนะไม่แน่ใจว่าไกลไหมคงไม่ไกลอ่ะ แล้วก็ด้านซ้ายนี่เลยด้านตรงข้ามกับ ที่เจ้าที่ไอจุดบริการนักท่องเที่ยวเนี่ย เนี่ยลานกางเต็นท์มีแค่นี้ นี่จะเป็นลาน ที่เจ้าที่แนะนำท่ากลางได้นะมีห้องน้ำ โอ้ สะอาด อืมอาร์ตเลย อืมอาบน้ำห้องนึงสุขาห้องนึงนะ อืม นี่เลย ห้องน้ำด้านล่างเป็น slope สองชั้น สุดยอด ร้อนนะไม่ใช่ไร นี่เลยที่ร้านจอดทอที่เขารีวิวกัน โอ้ตรงนู้นฝนตกละ เลือกเอาเลยตรงนี้จะลางกลางตรงฮอก็ได้ หรือใครจะเอาฮอมาก็ แล้วแต่สะดวกเลยอ๋อ slope อ๋อตรงนั้นรถเลี้ยวเข้าได้ โอ้นี่รถออกโหใครจะขึ้นวะสุดยอด โอ้โห วิวดีอยู่ตรงเนี้ย นะ โอเค ร้อน ร้อนละลายอ่ะ บ่ายโมงยี่สิบ โอเค เดินมาอัดใหม่ ที่ลืมกด ไปตั้งไกลแล้วพูดอะไรไว้บ้างเนี่ย สมองไปหมดแล้ว นี่นะ อู้ ไป ดำไม่ดำไม่รู้ ลานจอดรถนะ ไม่กว้างมาก ตรงนี้โซนจอดมอเตอร์ไซค์ร่ม ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบ เข้ามามีร้านค้าสวัสดิการอยู่ร้านอาหาร มาฝากท้องที่นี่กันได้นะ แล้วก็ เนี่ยเข้าเข้ามาข้าง ที่ทำการเลยที่ทำการหลักใหญ่ๆอ่ะ เดินทะลุเข้าไปเลย เข้ามาปุ๊บก็เจอห้องน้ำก่อนเลย ชายหญิงแยกกัน เมื่อกี้เดินมาดูแล้ว ไอ้ มีสุขาสอง แล้วก็โถปัสสาวะชายสองด้านใน สะอาดอยู่โอเค นี่เลยห้องน้ำมาจุดแรก มีศาลาให้พัก ศาลเจ้าพ่อคลองแก้ว นี่จุดแรกนะ ลงมาเล่นได้ โอ้ยเล่นได้สบายเลย น้ำกำลังดี จุดเด็กน้อย เล่นได้หมดเลยนะ เออ โอเคไม่มีไม่อันตราย เด็กน้อยเล่นได้ อ๋อนี่ไงน่าจะชั้นแรก ข้างหน้าเพียบ เจ้าถิ่นเพียบ จะมีกิ้งก่ายักษ์ด้วย ได้เจอไหมไม่รู้นะ โอ้โห เป็นอารมณ์ feel ปิกนิกด้วย อ๋อ เออดี เล่นได้ตลอดแนวเลย คุณอยากจุ่มตรงไหนคุณจุ่มกันได้เลย อืมมีจุดให้เล่นตลอดตลอดทางจริงๆ มีเจ้าหน้าที่ประจำ ตรงนี้หนึ่งจุด เด็กน้อยเพียบ เจ้าถิ่นทั้งนั้นเลย เออจะเป็นเลาะเราเลาะน้ำตกด้านซ้ายตลอดเลยนะ ห้ามให้อาหารปลานะ ปลามันจะ ยังไงอ่ะอืมเหมือนไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเขาอะ เป็นไปได้ไม่ควรให้นะ เจ้าถิ่นเพียบเลย คุณเล่นได้ตลอดทางเลยน้ำตกดี น้ำน่าเล่นไม่แรงน้ำใส work แนะนำ แต่นะ ไกลบ้าน ไกลลิฟ <laughs> ตราด ของดีเมืองตราด โอ้ตรงนี้สวย เออตรงนี้ได้อยู่ โอ้ปลา ให้ดูปลาน่าจะตัวเดียวน่าจะ เหมือนกับที่ น้ำตกกระทิงแน่เลย อืมน่าจะเวนั้น เออตรงนี้น่าเล่น ไปอยู่ ให้น้ำ ซัด โอเคอันนี้สุดชั้นหนึ่งนะ แล้วขึ้นไปจะเป็นชั้นสองกับชั้นสาม อุ้ย อ๋อชั้นที่สอง โอเค นี่ชั้นสองเมื่อกี้ ลงไปด้านล่างแล้วก็ เออชั้นนี้น่าเล่น อย่างนั้นดี โอเค น่าโดน มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่แล้วนะปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่พาไปด้วย นี่นะ โอ้ อ๋อเขาจะกั้น
ลงเลยนะ
เขาจะกั้นด้วยทุกคน โอ้มีปีนป่ายด้วย อ๋อต้องไต่เชือกไป โอ้ ไป อ๋อ โอเคขอบคุณครับ มีเจ้าหน้าที่ช่วย เออเข้าท่า นี่นะเนี่ย อ๋อขอบคุณครับ โอ้ โห อ๋อนึกว่านึกว่ากั้นไม่ให้ไม่ไฟให้ให้ไฟ เอาไว้เกาะ โอ้เจ้าหน้าที่นำริ้วเลย โอ้ ขึ้นไปได้แค่ชั้นสามนะ อือหือ ไออะไรบ้างเนี่ย
ครับ
ได้แค่จุดนี้เนาะ
ครับผม
โอเคครับพี่ อ๋อชั้นสามเดี๋ยว ชั้นสามนะ
ที่มันมีอยู่ถึงชั้นเจ็ดแต่ผมว่าถึงชั้นต่อไปครับ
หรือ อ๋อ เห็นที่อ่านมาถ้าเกิดไปถึงชั้นเจ็ดนี่มันไกลมากเลยใช่ไหม
วันหนึ่งครับลงมา
อ๋อ
ถ้าไปตั้งแต่ ลงถึงลงมาถึงชั้นเจ็ดนะ
คือใช้เวลาทั้งวันเลยใช่ไหมทางยากไหมพี่
ถ้าทางมันดีอ่ะ ลำบากมากครับ
อ๋อไกลไหมครับระยะทาง
ไกลครับ ขึ้นติดชายแดนอ่ะ
อ๋อมันไปยันชายแดนเลยใช่ไหมนี่อันนี้มันก็ใกล้แล้วเนาะ
ใช่ ครับ แล้วเปิดแค่ชั้นสาม
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัยตอนนี้มัน
ด่านห้า
ใช่ใช่ใช่ริมชายแดนมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ครับถ้าขึ้นไป
อืม
ลาดตระเวน
โอเค อ่าฮะ มาได้แค่นี้นะ เดี๋ยวว่ากัน โคตรเจ๋ง โอ้ โหตรงนี้ โอ้ มีเด็กน้อยมาโดดน้ำ ก็ดี ยังไม่กล้า ไม่กล้าว่ายไปแตะ ไอ้ตรงตรงน้ำตกอ่ะ บอด โอ้ โอ้ ฝนตก ไปขาออก จ็อกกิ้งไป นี่คือ ให้ดูทางกับน้ำตก เมื่อกี้ข้างหลังเราชั้นสอง นิดเดียว ขึ้นมานิดเดียวมันไปได้แค่ชั้นสามไง มันไปได้แค่ชั้นสาม ขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้ละอันตราย แล้วก็ มีเจ็ดชั้นน่ะแล้วที่บอก น่าเล่นทุกชั้นเลยหนึ่งสองสาม เล่นได้หมดสองเมื่อกี้ก็น่าเล่น ชั้นหนึ่งนี่ก็โอเค ตรงจุดตรวจเจ้าหน้าที่นะ เอ้ย ผมเมื่อกี้ ไม่ได้โดดเลยตรงที่สูงกลัว รอซุ้มรอซุ้ม มืดไหมมืดดิ กี่โมงอะ บ่ายสองห้าสิบ บ่ายสาม มีจุดล้างตัวตรงนี้ด้วยนะ สักหน่อยไหมโอ้มี rain shower ด้วยอันเบลเลอร์เลย อืม น้ำไม่ไหลไอ้ตรงจุดเมื่อกี้ จุดล้างตัว ไป ออกไปด้านนอกก็ได้แต่คนเยอะแน่เลยนี่บ่ายสามไม่ได้แดดเลย มืดละ ครึ้ม ยังดี ธรรมชาติยังเห็นใจตอนแรก อะไรนะพยากรณ์ฝนตั้ง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็ถือว่าโคตรดีแล้ว อืมถือว่าคน คนอยู่แถวนี้ก็คงมาเล่นน่ะ ดี คือคุณสามารถเล่นได้ทุกชั้นน่ะ สองดีสามคือดี คือแบบ เออ โซนหนึ่งมันเป็นโซนแบบอ่าอารมณ์นะเด็กน้อยเด็กน้อยเล่นกันฝนเริ่มเม็ดหนัก หนึ่งเด็กน้อย ยาวๆเลยกว่าจะถึงหนึ่งอ่ะก็เล่นได้ตลอดตั้งแต่ทางเดินเข้ามา สองดีสามโคตรดี คนเพียบ ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ศาลาคนเยอะนะไม่กล้าพูด โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายตราดบ๊ายบายน้ำตกคลองแก้วใช่ไหมน้ำตกคลองแก้ว โอเค come back home แล้วเจอกัน เปียก เปียกปอน ป่วย ชัวร์